ปลูกยูคาลิปตัสต้นฤดูฝนมีข้อเสียอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ ไปรับฟังกันครับ สวัสดีครับ เกษตรกรที่ทำไร่ยูคาลิปตัส และก็ที่คนที่กำลังสนใจที่คิดอยากจะ ปลูกยูคาลิปตัสเพื่อเป็นอนาคตเป็นทางเลือกนะครับ ครับวันนี้ผมก็มี แนวทางดีๆมานำเสนอให้ พี่น้องเกษตรกรได้รับ ชมรับฟังเพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการ ทำไร่ยูคาลิปตัสนะครับ หลายๆท่านอาจจะ พอรู้แนวทางแล้วบ้าง แต่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้สำหรับท่านที่ มือใหม่นะครับ ครับ การที่มาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับ การที่เรา ปลูกยูคาต้นฝนเนี่ย ข้อเสียของการปลูกยูคาต้นฝนก็คืออันดับแรกเลยครับหญ้าหญ้าจะขึ้นรกมาก ขึ้นเร็วมากเลยครับหญ้า หญ้ามันจะขึ้นเร็ว ถ้าไถไม่ดีเอารุ่นไม่ดีก็หญ้าท่วมครับ เนี่ยข้อเสียของ การปลูกยูคาหน้าฝนต้นฤดูฝนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรา คือการปลูกยูคาต้นฝนเนี่ย ต้นมันค่อนข้างจะ พุ่งเร็ว รากยังไม่แข็งแรง แต่ต้นอ่ะพุ่งเร็วครับ พอต้นพุ่งเร็วปุ๊บจะทำให้ อ่ามันมีโอกาสโค่นเยอะต้องมันจะโค่นครับ พอโค่นแล้วมันก็จะ ต้องหาไม้มาดามครับ ถ้าเราไถกบโคนไม่ดีพอมันก็จะโค่น หมวกก็ หมวกก็ปิดหน้าปิดตา เอาออกก็ฝนลินครับ ฝนลินลินตอนนี้ นะครับ ก็การปลูกต้นฝนนี่มันจะมีข้อเสียตรงเรื่องของการเอ่อเอารุ่นเอาวัชพืชครับ วัชพืชจะขึ้นเร็วมากเลยยอมรับเลยครับ ยอมรับเลยว่าขึ้นเร็วยอมรับเลย แล้วก็ ข้อเสียอีกแบบหนึ่งก็คือ ต้นมันจะพุ่งเร็ว รากก็ยังไม่แข็งแรง แต่ต้นจะพุ่ง แล้วก็จะทำให้เอ็นล้มต้องหา ลำบากหา หาไม้ หาไม้มาดามครับ หาไม้มาดาม มา ทำเป็นหลักดามอันต้นที่มันเอ็น แล้วก็ ถ้าเรามีทุนเราก็ไถกบโคนไว้ครับ ไถกบสาดกบโคนไว้ เอาพันสามมาไถก็ได้ พันสามไถสาดเข้า ไถเบิกออกก่อน ไถเบิกออกก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ถาดสาดเข้าเข้าเลย สำหรับคนที่มีทุน โอ้ย ผมขออนุญาตถอดหมวกดีกว่าไหมครับ เพราะว่าหมวก เธอใส่หมวกแล้วไม่เห็นหน้าเห็นตา เห็นแต่หมวก ฝนมันลินด้วยครับ ผมกลัวเป็นหวัดขอโทษนะครับ เดี๋ยวใส่หมวกแล้วกัน เอาเป็นหวัดลำบาก ครับ ก็นี่แหละครับ การการปลูกยูคาต้นฝนมันก็จะมีปัญหาเรื่องวัชพืช ผมยอมรับเลยครับว่าวัชพืชมันรกขึ้นเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องให้ดูใกล้ๆครับ มันจะขึ้นเร็วมากเลยครับ สังเกตดู อันนี้ผมใช้รถมาไถจ้างเขามาไถ แล้วที่เหลือผมก็ ที่เห็นแดงๆนั้น พี่น้องเห็นไหมครับที่เห็นแดงๆนั้นคือผมเอายามาพ่นไว้แต่ก่อนหน้านั้นแล้วเออเขาบอกว่า มันก็ไม่มีผลอะไรกับยูคาที่มันโตแล้วเออผมก็ลองพ่นดู ก็มันก็ได้ผลนะครับก็ต้องรอดูตอนต่อไปว่ามันจะมันจะมีปัญหากับต้นไม้แม้แต่ที่ที่ลองพ่นดูก่อนหน้าเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วมันก็ตายดีต้นไม้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะมันเป็นหน้าฝน นะครับ ครับวันนี้ ก็จะมีเรื่องแนะนำแบบนี้แหละครับเดี๋ยว คลิปติดต่อไปเนี่ยคลิปต่อไปผมจะ ทำเกี่ยวกับ ปลูกปลายฝนปลายฤดูฝน นะครับปลายฤดูฝนก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่เช่นเดียวกันก็จะทำออกมาทีละคลิป นะครับอันนี้เป็น ต้นฤดูฝน ต้นฤดูฝนก็จะประมาณนี้ครับหญ้าจะขึ้นรกขึ้นเร็ว ถ้าไถไม่ดีสัตว์โคนไม่ดีก็ต้นล้มได้ นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจคิดอยากจะปลูกยูคาลิปตัสผมขอแนะนำเลยนะครับว่า ปลูกยูคาลิปตัส มันได้ดีครับยอมรับว่า มันดีกว่าไร่มันครับเปรียบเทียบกับไร่มันก็แล้วแต่แนวทางนะครับไร่มันก็ต้องมีรถเข็นมีรถเข็นตัวเองมีรถไถตัวเองอย่างเงี้ยครับมันก็ลำบากหน่อยทำงานหลายขั้นตอนแต่พูดถึงยูคาลิปตัส ผมยอมรับว่า ผมมาสรุปอยู่ที่ ที่ไร่ยูคาลิปตัสครับผม ตัดสินใจว่าผมจะลงลงไร่ยูคาลิปตัสแต่ผมก็ลงเลยครับ แปลงนี้มันเจ็ดไร่ เค หกสอง เจ็ดไร่ เดี๋ยวแปลงนู้นสิบไร่ลงไปไปปลายฝนสักนิดนึงประมาณเดือนกันยา แปลงที่มีป่ามันนั้นปีหน้าปีหกเก้า ก็จะลงประมาณต้นฝนอันนั้นจะเป็นแปลงแรกที่จะลงต้นฝนครับแต่แปลงนู้นยังจะลงปลายฝนอยู่แต่จะเร่งเร่งเอามันออกในเดือนกันยาแล้วก็จะลง เอารถมาไถแล้วก็โรตารี่ปั่นแล้วก็ลงไม้ไปเลย ตัดปัญหาการทำงานซ้ำซาก ดูแลดีๆสี่ปีก็ ยี่สิบตันบวกมีให้เห็นนะครับ เค หกสอง ต้นลำต้นยาว สิบเจ็ด สิบแปด เมตร ท่อนหนึ่งก็ไอ้ต้นหนึ่งก็น่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โลเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะครับ เอาแค่เป็นอย่างน้อย ครับก็ วันนี้ก็ ก็มีเรื่องแนะนำประมาณนี้ครับประมาณถึงว่าการปลูกต้นฝนก็ หญ้ามันจะรกที่สำคัญหัวข้อเลยหญ้าจะรกแล้วก็ถ้าไถสาดโคนไม่ดี มันก็จะ โค่นแล้วก็ คือมันพุ่งเร็วครับหน้าฝนครับปลูกหน้าฝนเนี่ยมันจะพุ่งเร็วแต่รากเขายังไม่แข็งแรงยังไม่เกาะยึด พอฝนมาก็พุ่ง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 แล้วก็เอ็นล้ม เห็นผมเห็นมาหลายที่แล้วครับจะ ล้มแล้วก็เอาไม้ไป เสียเวลาเอาไม้ไปสักไปอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับอันนี้เป็นแนวทางของผมจากการทดลองของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาหลายๆคลิปแล้วก็เอาไป พิจารณาเอาว่า เออตัวไหนมันน่าจะจริงประมาณนั้นนะครับเพราะว่า มันจะมีหลายๆคลิปที่ผมจะทำออกมาอยู่ใน คอนเทนต์ที่จะทำออกมาอยู่ครับแต่ตอนนี้เอา ต้นฤดูฝนข้อ ข้อเสียไปก่อนครับข้อดีทำไปแล้วอันนี้ก็ข้อเสีย นะครับหญ้าขึ้นรกมากเลยครับ หญ้ารกมากเลยครับหญ้าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอะ ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเรื่องหญ้านี่ไม่อยากพูดถึงเลยครับ เดี๋ยวที่เห็นต้นต่ำๆสูงๆนี้เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาครับ เดี๋ยวทำคลิปออกมาให้เห็น ไอ้ที่เห็นต้นสูงๆต่ำๆนี่เป็นเพราะอะไร เออสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะทำ คลิปไขข้อกระจ่างมาให้เห็น ว่าเป็นเพราะอะไรนี่ก็เป็นผลงานการฉีดยาครับการฉีดยา การฉีดยาฆ่าหญ้าในไร่ยูคาลิปตัส ไถไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยขึ้นอีกแล้วครับหญ้าโอ้แรงมากเลยครับ แรงมากอันนี้ กลูโฟซิเนต ตายดีเหมือนกันครับยา กลูโฟซิเนต ตายดีครับตายดี นี่ครับผลงานผลงานการ ฉีดหญ้าในไร่ยูคา เขาบอกว่าต้นมันจะชะงักมั่งอะไรมั่งผมลองครับผมลอง ผมไอ้ถากรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกๆครับอันแรกๆนั้นถากรุ่นอยู่ รอบแรกเลยอะจ้างเขาถากรุ่นแต่รอบนี้ผมไถแล้วก็ ใช้ยาพ่นเลยเพราะว่า รัศมีของ ละอองของไอ้หัวพ่นน่ะของยาเนี่ย มันสูงกว่ายอดแล้ว มันสูงกว่ายอดแล้วมันมันไม่น่าจะมีปัญหาครับ เอ่อยังไงก็คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ